ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็ได้รับมอบหมายให้มาใส่ฝุ่นขี้หมูจ้า ลิ้นจี่อยู่นี่ก็สองปีแล้ว บางต้นก็เป็นหมากแล้ว บางต้นก็ยังบ่ทันได้เป็น ก็สิก็สิคือคนนี่ล่ะเนาะ ใหญ่ขึ้นมา บางคนก็อ้วน บางคนก็จ่อย บางคนก็ผู้ร้าย บางคนก็ผู้งาม บ่ทันได้พอสองปีปานใดดอกว่า ขี้ฝุ่นก็ไปสั่งเขาเจ้ามาไปเอาสามมื้อสี่มื้อแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มาใส่ แต่ว่าต้นนี้นี่ต้นที่ใส่อยู่เดี๋ยวนี้งามกว่าหมู่ หลังจากที่ใส่ฝุ่นขี้หมูแล้วแล้วย่างขึ้นมามาเห็นต้นเสาวรสล้มก็เลยได้เอาขึ้นบ่ทันได้เฮ็ดค้างให้แก่อยู่ หมากก็ดกดกพุ่มน้อยน้อยสิได้มาเฮ็ดค้างขึ้นให้อยู่ ใส่ฝุ่นลิ้นจี่แล้วแล้วก็มาใส่ฝุ่นทุเรียนน้อยกันจ้า ทุเรียนน้อยนี่ก็ยังบ่ทันได้งามคือหมู่ดอก ใส่ฝุ่นทุเรียนแล้วแล้วมันบ่หลายถุงเลือกใส่เอาตั้งแต่ต้นขี้ร้ายๆหั้นนะ แล้วก็มาหลกหญ้าบักทุเรียนออก มันมันนั่นบ่ทันได้ใหญ่ คันมันใหญ่แล้วมันก็อาจสิหลกบ่ได้ อาจสิได้เอาเครื่องมาตัดเอานั่นนะ รากหญ้ามันยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดก็เลยหลกได้อยู่ ช่วงเช้านี่แดดแรงแรงคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะเทิงร้อนเทิงอ้าว ต้นนี้นี่งามอยู่เดะข้อยว่า แต่ว่าบ่ทันได้ตัดกิ่งออกให้แก่อยู่ สามีข้อยก็สิได้มาตัดกิ่งออก เว้าพื้นข้อยตัดบ่เป็นดอกกิ่งบักทุเรียน ใบงามดีอยู่ต้นนี้ ส่วนมากก็สิมีตั้งแต่หญ้าเคียนั่นล่ะ หลังจากที่หลกหญ้าออกจากบักทุเรียนแล้วก็มาเห็นต้นบักมี่งามคักดกคัก กับอั่นต้นบักยมอยู่หลังห้องน้ำกำลังสิพอดองแล้ว แล้วก็มาเห็นอั่นต้นลิ้นจี่เป็นหมาก ก็เลยเอาเอามาซิมเบิ่งหน่วยใหญ่ใหญ่ ซิมเบิ่งแล้วก็หวานดีอยู่เดะล่ะทุกคน ปีนี้บ่ได้ขายปีหน้าพู้นแหล้วจั่งสิได้ขาย เพราะว่าปีนี้มันก็เพิ่งเป็นปีแรกเนาะ ต้นลิ้นจี่อยู่นี่ปลูกมาได้สามปีแล้ว งามท่วมหัวแล้วจ้า ก็มาเสียหญ้าออกให้แก่ซะก่อน เพราะว่ามันรกคักรกแหน่ สิเอายามาฉีดก็ย้านเนาะ แฮ่งฉีดก็แฮ่งรก จักว่าเป็นพอปานใดดอกหญ้านี่ก็ดาย แนวเราบ่เอานี่งามไวคัก พู้นน่ะเปิดบ่ทันได้พอสองอาทิตย์อยู่ เคียงเข่าข้อยแล้ว หญ้านี่ก็จักว่าเอิ้นหญ้าอิหยังดอก บักทุเรียนก็บักอั่นลิ้นจี่ก็บ่ยอมงำเลยเนาะ สนุกเกิดคักหญ้านี่ก็ดาย บ่ค่อยได้มาเสียหญ้าดอกว่า มีตั้งแต่ไปเฮ็ดปลูกผักอยู่เลาะคูสาพู้นน่ะ หญ้าอยู่ข้างทางนี้มันก็เลยสีรกรกจักหน่อย มาทำความสะอาดหน้าห้องน้ำแล้วก็เลยมาหลกหญ้า เห็นมันรกเลยก็เลยมาเสียหญ้าออก ต้นใหญ่แล้วใกล้สิเป็นร่มได้แล้ว ใกล้สิมีร่มนั่งเล่นนั่งกินกาแฟแล้วจ้า หมากลิ้นจี่นี่ปลูกได้สามปีแล้ว ปลูกตั้งแต่ก่อนอันที่ฝุ่นที่ใส่อันที่ใส่ฝุ่นอยู่นั่นเพิ่งปลูกได้สองปี หลังจากที่เสียหญ้าบักลิ้นจี่แล้วแล้วก็มาเบิ่ง ผักสะระแหน่ปลูกไว้อยู่ในถุงปลูกแสนดี กำลังสิติดจ้า ถุงปลูกแสนดีนี่ก็ดีดีดอกสมชื่ออีหลี เฮ็ดอิหยังปลูกอิหยังใส่ก็งามเบิด แต่ก่อนสิใส่ก็ต้องบำรุงฝุ่น อั่น หมักขี้ดินซะก่อนจั่งค่อยใส่ดอกหวา เอาขี้งัวขี้เป็ดกับ อั่น ฝุ่นดินผสมใส่กัน หมักไว้เดือนหนึ่งจั่งค่อยเอามาใส่ได้ หลังจากที่รกหญ้าสะระแหน่ออกแล้วก็เลยเสียหญ้าออกจากถุงปลูกแสนดี โอ้ย ขนาดบ่ออกจากไร่จักเที่ยก็ยังรกเนาะ นี่ถุงปลูกแสนดีรุ่นสิบคูณยี่สิบนี่ก็แพงอยู่เดะ แต่ว่าก็ ก็คุ้มอยู่เพราะว่ามันใช้ได้ห้าถึงแปดปี เบิ่งแหน่งามคักงามแหน่ บัดปลูกอยู่ในขี้ดินบัดบ่งามปานนี้เดะทุกคน หลังจากที่รกหญ้าออกแล้วแล้วก็เลยมาเสียหญ้าต่อจ้า ไปปลูกมันรับจ้างเพิ่นก็บ่หลายมื้อเดะ แต่ว่ากลับมานี่แม่นหญ้าขึ้นคักขึ้นแหน่ ขี้ดินอยู่คูสามันบ่มีสารอาหารเนาะ คันบ่ใส่ถุงปลูกแสนดีไว้นี่มันก็สิบ่อยากขึ้นเลยเดะ เราต้องเอามาหมักก่อน เอาขี้งัวเอาอิหยังฝุ่น แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมี แล้วก็ใส่ไตรโคเดอร์มาลงไป ก็ผสมหมักไว้จักเดือนหนึ่งจั่งค่อยเอามาใส่ถุงปลูกแสนดีได้ บักพริกก็งามดกพร้อมเดะ ถ้ามี อั่น ทุนซื้อถุงปลูกแสนดีมาปลูก ปลูกบักเขือเคียกับบักพริกไว้ท่าขายเนาะคือสิดี ที่รกหญ้าอยู่นั่นรกหญ้าออกจากต้นสะระแหน่เดะ ต้นสะระแหน่ก็งามคักงามแหน่อยู่ถุงปลูกแสนดีก็ได้ แต่ว่าอากาศเป็นสีครึ้มครึ้มเป็นตาฝนตกอยู่เดะ มื้อแลงนี่ก็สงสัยฝนสิตกอยู่ หลังจากที่เสียหญ้าเรียบร้อยแล้วก็เลยมาเอากะหล่ำไปเฮ็ดกับข้าวแลงนี้